ใส่รถมาเลยครับ มาเบิ่งเด้อบานนี่ ใส่ผ้าหยังครับเฮ็ดนี่
ปลาล่มครับ
ผ้าล่มบาดถุงจังเม็ดนี่ ประมาณสองเม็ดเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณเมตรเจ็ดเมตรแปดครับ
โอ้เม็ดแปดสิบ
ครับ
มาเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งการแล่นเบาของสร้างรถ เป็นวาวเป็นวาวครับบ้านเขาเอิ่นวาว ภาษากลางเขาเรียกว่าวนะครับนี่ ภาษาอีสานเอิ่นสนูนะครับนี่ สนูติดวาวดังดื้อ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  มือนี่ก็ล้มแห้งครับ บ่ได้แล่นยากครับโยนขึ้นก็ไปเลยเลยนี่ หางยาวปานใดครับนี่
โอ้ มันสิสิบกว่าเมตรหมด
โอ้สิบกว่าเมตร เอามาชมกันครับ ภาคอีสานเกี่ยวเขาแล้วครับบ่เฮ็ดหยังครับมันมีลมแล่นวาวอย่างเดียว ไปลักเอาผ้าคลุมปูอยู่วัดครับไม่เฮ็ดหาง <laughs> เอาไปทางนี้ไปทางนี้เออลงให้หน้าทางนี้เอาลงให้หน้าทางนี้ เออ นี่ครับโอ้เงาประมาณสามสิบเมตรนี่ละหาง เฮ็ดหางเงาโพด เอาดึงออกมานี่ ดึงออกมันออกจากกันมันจังสวยงามเวลาขึ้น เถือกหันกลับหันกลับบ่ทางมาเออนั่นละอีกรอบนึงอีกรอบนึง อ่าอีกรอบนึงโอเค สวยงามครับหาง นี่ครับเสือกเขา ใส่แบบนี้เลยครับ ง่ายดีม้วนก็ง่าย
วันที่แบบนี้ <laughs> เมาน้ำลุงแล้วเว้ย
นี่มัดเชือกแน่นๆครับ ถ้าบ่เส้นใหญ่ปานนี้ลมแห้งๆอาจจะขาดนะครับ ต้องใส่เสือกเส้นใหญ่ๆ เอาขึ้นเออ โอ้สวยงามครับเอามาชมกันครับ โอ้เสียงสนุดังแล้วครับ พูนผู้แลนอยู่ไกลๆพุ่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นสูงเลยครับ เสียงสนุดัง เป็นยังไงครับ เป็นยังไงเสือกตึงดีป่ะ เป็นยังไงครับโอ้ยหุ่นเห็นบ่พี่น้อง หุ่น เสียงเสียกดังบ่วีวีบ่
ดังครับ จับมึงเดิม
โอ้ ขึ้นสูงเลยครับ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา สูงเป็นสูง เอายังปล่อยซะอีกจะบ่เสือกบ่พอบ่
นี่ละชุดนี้ละก็แล้ว
ปาเสือกยาว บนห้ากิโลได้บ่นี่
โอ้
ปล่อยยาวห้ากิโลได้นี่สูงปานนี่หลายปานนี่
ปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย
เอาปล่อยไปเลยว่าซั่นไปแล้วสองอันแล้วเสือก ไปปล่อยไป โอ้ยไก่หลายกล่องซูมมาถึง นี่แหละครับคนมักเบา เห็นล่มบ่ได้ ปล่อยทันที
ปล่อยทันทีครับในโรงเรียนตัวก็ปล่อย
ไทยบ้านไทยเมืองจากไล่เสียงสนุกก็ ลอยเอามีดมาตัดกันบางเทีย
ในเมืองกับปล่อยครับในเมือง
มีการแข่งกันหมองได้วะครับนี่
เพิ่นไปแข่งอยู่บุรีรัมย์บ่ครับมีบุรีรัมย์อุเอ่อร้อยเอ็ด
โอ้มีการแข่งวาวนี่เอามาซ้อมก่อนแมันบ่
อุบล
ครับคลิปนี้จบลงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิไปไอ้ถ่ายตอนแข่งขันกันนะครับผม สวัสดีครับ